สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงลีกตุรกี ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าจบลงไปแล้วสำหรับเลกแรกทั้ง 13 นัดนะครับ และก็ทีมของ Sariyer เองจะจบอันดับเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาติดตามในการแข่งขันหรือว่าสรุปนี้เลยนะครับเริ่มต้นที่เซตเตอร์นะครับ ต้องบอกเลยว่าทาง Sariyer ก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของทีมไปพอสมควรนะครับ นั่นก็คือยึดเซตเตอร์หมายเลข 10 เป็นหลัก และก็ทำให้เก็บชัยชนะได้ 4 นัดรวดที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นการทำงานหนักของ Sariyer เหมือนกันนะครับ รวมถึงผู้เล่นหลักอย่างชัชชุอรนะครับ ทีมชาติไทยของเรา ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่กอบโกยคะแนนให้กับทีมมากมายพอสมควรเลย ไม่ว่าจะลงนัดไหนนะครับ เกมรับ เกมเสิร์ฟ หรือว่าเกมบุกก็ทำได้ดี จึงทำให้โดดเด่น แล้วก็มีฟอร์มการเล่นที่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลที่ติดตามอยู่ประทับใจนะครับ ส่วนทางอัจฉราพรคงยศนะครับ ก็เป็นผู้เล่นหลักของทีม ของ Sariyer อีกคนหนึ่งนะครับ ที่เล่นในตำแหน่งหัวเสา ถึงแม้ว่าฟอร์มการเล่นหรือว่าการทำแต้มไม่ได้มีมากเท่าที่ควรนะครับ แต่ก็เป็นหนึ่งผู้เล่นที่คอย support ทีม แล้วก็ทำให้ทีมออกมาแล้วก็ได้รับชัยชนะ อีกคนหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มาเปลี่ยน Sariyer เลยละกันนะครับ เพราะว่าด้วยความสูงและก็การเล่นที่หนักนะครับ ผู้เล่นจากเยอรมันคนนี้นะครับ คิมเบอร์รี่ ถือว่าลงตัวมากๆนะครับ ที่ได้มารวมกัน ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยเดาอยู่แล้วว่าทีม Sariyer นะครับ อาจจะมีโอกาสขึ้นไปติด 1 ใน 8 หรือว่าติด 1 ใน 6 นะครับ ในลำดับต่อไป แต่อาจจะมีบางช่วงนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ที่ Sariyer แพ้รวดเลย ก่อนที่จะมาชนะ 4 นัดรวด ก็ต้องรอลุ้นนะครับ หลังปีใหม่หรือว่าเลข 2 นะครับ ทีม Sariyer จะสามารถเอาชัยชนะได้ต่อไปหรือไม่นะครับ หรือว่าเกมจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามผลการแข่งขันนัดสุดท้ายกันนะครับ นัดส่งท้ายเลกแรกนะครับ ทาง Sariyer เอาชนะบูลูไป 3-0 นะครับ กาลาตาสลายก็เอาชนะไอดินไป 3-1 นะครับ ส่วนวากิฟแบงค์นะครับ ก็เอาชนะ 3-0 นะครับ ไดนาวิทก็เก็บ 3-0 เช่นกันนะครับ PTT รอบนี้เก็บชัยชนะได้ 3-1 กับโคเซโบลูนะครับเติร์คฮาวาแพ้ให้เฟเนบาเช่ไป 2-3 ก็ถือว่าน่าเสียดายมากนะครับ เพราะว่าเกือบจะชนะอยู่แล้วนะครับ ส่วนทางนิโลเฟอร์นะครับ ก็เอาชนะ 3-1 ซึ่งเอาชนะซิกวาต้าไปได้ สำหรับตารางการแข่งขันนะครับ อันดับทั้ง 14 อันดับ 1 นะครับ เป็นไดนาวิทที่เก็บชัยชนะไปได้ 12 นัดรวด ส่วนที่ 2 เป็นวากิฟแบงค์นะครับ 11 แพ้ 1 เฟเนบาเช่นะครับ อยู่อันดับที่ 3 นะครับ ชนะ 10 แพ้ 3 แล้วก็เติร์คฮาวาเป็นอันดับที่ 4 ชนะ 10 แพ้ 3 เช่นกัน ส่วนกาลาตาซารายนะครับเป็นอันดับ 5 ชนะ 8 แพ้ 5 นีลเฟอร์อันดับ 6 นะครับชนะ 8 แพ้ 5 ส่วนอันดับ 7 นะครับชุโคโลวานะครับเป็น 6 แพ้ 7 ส่วนทีมอีกทีมหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็เป็นทีมอันดับ 7 นี้แล้วนะครับซึ่งก็ขึ้นมาอยู่ในฤดูกาลนี้ครั้งแรกนะครับก็ต้องรอดูว่าอันดับจะล่วงหล่นหรือว่าเก็บชัยชนะต่อได้ส่วนทีมอันดับ 8 นะครับก็จะเป็นของสองสาวไทยของเรานั่นก็คือ Sariyer นะครับ Sariyer ก็ลงแข่งทั้งหมด 13 นัดนะครับเก็บชัยชนะได้ 6 แพ้ไป 7 นะครับก็ถือว่า 4 นัดรวดนี้คุ้มค่าจริงๆอันดับ 9 นะครับเป็นโคเซโบลูนะครับชนะ 5 แพ้ 8 อันดับที่ 10 เป็นไอดินนะครับชนะ 4 แพ้ 8 อันดับที่ 11 นะครับเป็น PTT ชนะ 4 แพ้ 9 นะครับซิงกวาต้าอันดับที่ 12 ชนะ 3 แพ้ 10 และอันดับที่ 13 เป็นบูโรนะครับชนะ 2 แพ้ 10 ซึ่งก็ต้องเหลือการแข่งขันอีก 1 นัดนะครับกับทางวากิฟแบงค์นะครับส่วนอันดับที่ 14 เป็น IL Bank นะครับซึ่งไม่สามารถเก็บชัยชนะได้นะครับแพ้รวด 13 นัด ก็เป็นการสรุปนะครับเลกแรกของลีกตุรกีสาวไทยของเราชัชชุอรโมกศรีและทางอัจฉราพรคงยศตอนนี้ก็พาทีมขึ้นไปอยู่อันดับที่ 8 ชั่วคราวนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันว่าหลังจากปีใหม่หรือว่าเลข 2 นี้ทีมสาว Sariyer จะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนอย่างที่บอกไปว่าเซตเตอร์ก็จะเป็นหมายเลข 10 และก็ผู้ทำคะแนนหลักนะครับชัชชุอรโมกศรีคิมเบอร์รี่และก็อัจฉรพรคงยศนะครับเป็นหัวเสาหลัก 3 คนส่วนบอลเร็วนะครับทีม Sariyer เองก็ทำประสานกันได้ดีนะครับในการแข่งขันหรือว่าฤดูกาลนี้เราจะเห็นบอลเร็วทำผลงานได้ดีกว่าฤดูกาลก่อนๆนะครับก็ฝากแฟนๆที่ติดตามนะครับให้กำลังใจและเชียร์กันต่อไปสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปด้วยนะครับรวมถึงกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ